อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุข จงประสบแต่พี่น้องที่เคารพทั้งหลายนะอัลฮัมดุลิลละห์ ในช่วงเช้าวันนี้ก็จะ มาพูดคุยกับพี่น้องที่เคารพนะก็วันนี้วันพฤหัส ที่ 4 มีนาคม 2564 วันนี้จะพูดถึงเรื่องประเภทของปราชญ์ ประเภทของผู้รู้นะที่ท่านเชค อัลอุซัยมีนรอฮิมะฮุลลอฮ์เนี่ยท่านได้ อธิบายไว้นะ ซึ่ง ท่าน อิบนุอุซัยมีนเนี่ยได้ กล่าวไว้ว่า อัลอุลามะอู ซาลาซะตุอักซามิน บรรดาปราชญ์เนี่ยแบ่งออกเป็นสามประเภท อาลิมุมิลลาตินประเภทแรกก็คือ ผู้รู้ศาสนา ปราชญ์ศาสนา วะอาลิมุดาวลาตินสองปราชญ์ หรือผู้รู้แห่งรัฐ วะอาลิมุอุมมะตินและประเภทที่สามก็คือปราชญ์หรือผู้รู้ มวลชน แล้วก็ท่านอิบนุอุซัยมีนเนี่ยท่านได้ อธิบายต่อไปว่า อัมมาอาลิมุลมิลลาติสำหรับผู้รู้ศาสนา ฟะวัลลซียันชุรุดีนันอิสลามี ก็คือผู้ที่เขาเผยแพร่ศาสนาอิสลาม วายุฟตีบิดีนินอิสลามีอันอิลมิน เขา ชี้ขาด รั่วต่อปัญหา ศาสนาอิสลามเนี่ย ที่มาจากความรู้หรือก็เรียกว่าตามความรู้ ที่เขาได้ศึกษาได้รู้มา วะลายูบาลีบิมาดัลลาอะลัยชะรอู อาวาฟะกออะฮวาอันนาซีอัมลัมยูวาฟิก คือเขาไม่สนใจว่า สิ่งที่ศาสนบัญญัติเนี่ยได้บ่งบอกไว้ได้สอนไว้เนี่ยมันจะสอดคล้องกับอารมณ์ของมนุษย์หรือไม่ก็ตาม หมายความว่า เอาความถูกต้องไว้ก่อนเอาสิ่งที่ศาสนาได้สอนไว้ก่อนนะไม่สนใจว่าคนจะชอบหรือไม่ชอบ มนุษย์จะพอใจหรือไม่พอใจจะถูกอารมณ์มนุษย์หรือไม่ถูกอารมณ์ของมนุษย์ก็ตามแต่ อันนี้คือประเภทผู้รู้ศาสนาที่แท้จริง ต่อไปนะวะอัมมาอาลิมุตเดาละ สำหรับผู้รู้แห่งรัฐเนี่ย ฟะวัลลซียังซุรุมาซาตุรีดุดเดาละตุนะ คือผู้ที่เขาพิจารณาดูก่อนว่าสิ่งใดที่รัฐต้องการ วายุบตีบิมาตุรีดุดเดาละตุเขาก็จะ ตอบปัญหาศาสนาเนี่ยชี้ขาดปัญหาศาสนาเนี่ยตามความต้องการของรัฐ วะเลากานาฟิซาลิกาแม้ว่าในการ ฟัตวาสนองตอบ ความต้องการของรัฐเนี่ย ตะฮรีฟูกีตาบิลลาฮิ เป็นการ บิดเบือน คัมภีร์ของอัลลอฮ์ วะซุนนะติรอซูลิฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และเป็นการบิดเบือนซุนนะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ตาม นะก็เอาความต้องการของรัฐมาก่อนไอ้นี้ก็อันตรายเช่นเดียวกันนะ เพราะว่าเป็นผู้ที่เป็นเครื่องไม้เครื่องมือของรัฐ นะเป็นผู้รู้ศาสนาที่เป็นเครื่องไม้เครื่องมือของรัฐเนี่ยก็ต้องฟัตวาก็ต้อง ตอบปัญหาเนี่ยให้ สนองความต้องการของรัฐอันนี้ก็ ประเภทที่สองนะ ทีนี้ประเภทที่สามเนี่ยก็คือ วะอัมมาอาลิมุลอุมมะห์ สำหรับผู้รู้มวลชน ผู้รู้ที่ต้องการมวลชน วะวัลลซียังซุรุมาซา ยารฎอนนาสู อันนี้ผู้นี้เนี่ยนะคือผู้ที่เขาพิจารณาดูว่า อะไรที่มนุษย์พอใจ อิซารออันนาซาอาลาชัยเมื่อเขาเห็นว่ามนุษย์เนี่ยว่าผู้คนเนี่ยอยู่บนสิ่งใดชอบสิ่งใดปฏิบัติสิ่งใด นะ อัฟตาบิมายารดิฮิมเขาก็ ฟัตวา นะ เขาก็ฟัตวาเนี่ย ไปตามความพอใจของผู้คนนะ ซุมมายูฮาวิลูอัยยูฮัรริฟะนุซูซัลกิตาบิวัสซุนนะตี หลังจากนั้นเขาก็พยายามที่จะบิดเบือนตัวบท อัลกุรอานและอัสซุนนะห์ มินอาจลิมุวาฟิกติ อะฮวาอินนาสเพื่อต้องการที่จะให้สอดรับว่าให้สอดคล้องกับความต้องการของ อารมณ์ของมนุษย์ ให้สอดรับกับอารมณ์ของมนุษย์ นะประเภทที่สามเนี่ยก็คือ ดูว่าคนต้องการอะไรประชาชนต้องการอะไรก็ฟัตวาไปตามนั้นนะ ผู้รู้ประเภทนี้เนี่ยเขามีมากมาย คือสอนศาสนาเนี่ยเลือกเอาสิ่งที่คนพอใจ สิ่งไหนที่เห็นว่าคนไม่ชอบคนไม่พอใจก็จะไม่เผยแพร่ไม่สอน สอนเรื่องที่คนชอบหาเรื่องเนี่ยที่คนเนี่ยเขาชอบเนี่ย ก็จะได้เป็นขวัญใจของ ชาวบ้านหรือว่าจะได้มีแฟนคลับเยอะๆนะเพราะคนชอบสไตล์การสอนประเภทที่ว่าของชอบ นะไม่มีของไม่ชอบอะไรเหล่านี้ นะก็ขอให้พี่น้องได้พิจารณานะผู้รู้ว่าปราชญ์สามประเภทก็คือหนึ่งผู้รู้ศาสนาที่ยึดเอาความถูกต้องเอาศาสนามาก่อน ไม่ว่าจะถูกใจ คนหรือไม่ถูกใจคนก็ตามแต่ ประเภทที่สองเนี่ยปราชญ์แห่งรัฐเนี่ยก็คือเป็นเครื่องไม้เครื่องมือของรัฐเนี่ย จะฟัตวาจะตอบปัญหาศาสนาเนี่ยก็ให้เป็นไปตามความต้องการของรัฐ ซึ่งบางครั้งเนี่ยอาจจะเป็นการ บิดเบือนอัลกุรอานและอัสซุนนะห์ก็ตามแต่เขาต้องการที่จะให้สอดรับกับความต้องการของรัฐ ประเภทที่สามปราชญ์มวลชน ปราชญ์ที่ต้องการ มวลชนมาเป็น แฟนคลับ นะว่าต้องการให้คนนิยมเยอะๆนี่ก็คือต้องดูว่าคนต้องการอะไรคนส่วนมากต้องการอะไรก็จะตอบปัญหาศาสนาไปตามความต้องการนะของผู้คนนะบางครั้งนี่อาจจะพยายามบิดเบือนนะ ตัวบทเพื่อให้สอดรับกับอารมณ์ของคน เพราะฉะนั้นพี่น้องพิจารณา เอาว่าเราจะรับความรู้ศาสนาเราจะมั่นใจความรู้ศาสนาจากคนประเภทใดนะก็วะบิลลาฮิตอฟิกวะนิดายะห์ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์